เจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลายร่วมกันสร้างพระพุทธรูป ว่าเป็นบุญเป็นกุศล บุญนี่แหละเป็นพาหนะนำดวงจิตของเราไปทุกภพทุกชาติ
วันนี้นะคะ มูลนิธิบ้านพุทธรักษ์ โดยคุณพรรณา ผดุงกิจและครอบครัว ได้ทำพิธีน้อมถวายพระพุทธรูปหินทราย ปางสมาธิหน้าตัก สี่สิบ นิ้ว คุณแม่สุนีย์ เรืองจินดาและครอบครัว ได้น้อมถวายพระแก้วมรกตปางฤดูร้อนหน้าตัก ห้าสิบ นิ้ว และคุณภิญญดา ประภาพันธ์และคณะ ได้น้อมถวายพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งเนื้อดินศิลาดล เพื่อประดิษฐานณพุทธอุทยานธรรม สวนป่าภูริปัญโญ ตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารค่ะ
ขอให้เราทั้งหลายทุกๆคนทุกท่านจงประสบตั้งแต่ความสุขความเจริญงอกงามไปบูรณ์พูนสุขในศาสนธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคนทุกท่านด้วยเถิด
ขอเชิญทุกท่านที่ได้รับรู้และมีส่วนในบุญนี้ อนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันนะคะ สาธุค่ะ